สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เรามารู้จักกับพันนาบุรีนะครับ เป็นหนึ่งที่นะครับที่นักท่องเที่ยวนะครับ สายกาแฟ สายอาหารนะครับ แบบนั่งชิลนะครับ มีเยอะแยะมากมายนะครับ ที่อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนครนะครับ หากท่านได้แวะมาทางนี้นะครับ ต้องเชิญเลยนะครับที่นี่นะครับพันนาบุรีนะครับ ภาพบรรยากาศนะครับมีอีกมากมายนะครับ ให้ท่านได้ลองสัมผัสนะครับ ขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับ มาร่วมท่องเที่ยวนะครับ ที่พันนาบุรีแห่งนี้นะครับ เป็นหนึ่งที่ที่น่าสนใจมากเลยครับท่านผู้ชม หากใครผ่านมาทางอำเภอสว่างแดนดินนะครับ จังหวัดสกลนครนะครับ ทางนี้ พันนาบุรีแห่งนี้นะครับ ซึ่งอยู่ใจกลางระหว่างสว่างแดนดิน แล้วก็ อำเภอบางโคนนะครับ ซึ่งอยู่ระหว่างทางนะครับ หากท่านได้มานะครับ เชิญแวะชิมกาแฟแล้วก็อาหารต่างๆนะครับ ซึ่งอยู่ภายในร้านนะครับ หากท่านผู้ชมได้แวะมาจะไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนครับ เพราะว่าบรรยากาศที่นี่สวยงามมากเลยครับผม